เราก็นั่งขัดสมาธิ เอาขาขวา ทับขาซ้าย ขาขวา ทับขาซ้าย ให้มือขวา ทับมือซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้อมือข้างขวา จรดหัวแม่มือข้างซ้าย ให้นิ้วชี้ข้อมือข้างขวา จรดหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย ตั้งกายเราตรง ตรงอย่างสบายสบาย หลับตาเราเบาๆ หลับตาสบายสบาย คล้ายๆกับเรานอนหลับ ไม่บีบหัวตา ไม่กดลูกในตา หลับตาแค่ผนังตาแตะกันเบาๆ สังเกตกล้ามเนื้อทุกส่วน ให้ผ่อนคลายให้หมดเลย กล้ามเนื้อหนังศีรษะ ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อหน้าผาก ผ่อนคลาย หัวคิ้วไม่ยุ่งเข้าหากัน กล้ามเนื้อใบหน้าผ่อนคลาย ทุกส่วนเลย ไม่ต้องกังวลเรื่องลมหายใจ ปล่อย ตามธรรมชาติ คอไม่เกร็ง บ่าไม่เกร็ง ไหล่ไม่เกร็ง สบาย สบายแขนทั้งสองข้าง สบายจดปลายนิ้วมือ ลำตัวก็ผ่อนคลาย สบาย ท่อนขาก็สบาย สบายจดปลายนิ้วเท้าเลย สบายหมดทั้งเนื้อทั้งตัว เนื้อตัว รู้สึกว่าสบาย รู้สึกมั่นคง พอเราปรับร่างกายดีแล้ว จากนี้ก็ปรับที่ใจของเรา ทำใจให้สบาย ทำใจให้เป็นสุข ใจเป็นเรื่องสำคัญ อย่างอื่นขาดตกบกพร่องบ้าง ไม่เป็นไร แต่ขอให้ใจเป็นสุข ถ้ามีทรัพย์มาก แล้วมันทุกข์มากเนี่ย มันก็ไม่รู้ว่ามีทรัพย์ไปทำไม มียศตำแหน่งมาก มีทุกข์มาก ก็ไม่รู้ว่ามียศตำแหน่งไปทำไม มีบริวารมาก แต่มีทุกข์มาก ก็ไม่รู้จะมีบริวารไปทำไมเนี่ย แต่พอบุคคลผู้ฝึกจิตดีแล้วเนี่ย แม้มีทรัพย์น้อย แต่มีสุขมาก ชีวิตก็ร่มเย็นเป็นสุขได้ ยิ่งมีทรัพย์มากไปอีก ก็ยิ่งสับสนเข้าไปใหญ่เลย ใจเป็นสุขมาก ก็ยิ่งดีเนี่ย มีบริวารมาก มีพวกพ้องมาก มียศตำแหน่งสูง พร้อมๆกับจิตใจที่สูงส่งไปด้วย จิตใจที่ดีงามไปด้วย จิตใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขด้วย ก็ดีใหญ่เลย อันใจเป็นเรื่องหลัก ใจเป็นเรื่องสำคัญ พุทธองค์จึงได้ตรัสว่า มโนปุพพังคมาธัมมา มโนเศรษฐา มโนมยา ทุกอย่างมีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นหัวหน้า สำเร็จได้ด้วยใจ ถ้าใจเราเป็นสุขแล้ว แม้ขาดตกบกพร่องสิ่งอื่นเราก็สุขได้ โดยเหตุนี้นี่เอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเล็งเห็นตรงนี้ ยอมสละพระราชวังออกมานะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ สละวังสู่ป่า สละจากความมีมาสู่ความไม่มี สละพระราชยศ ที่เตรียมจะครองบ้านครองเมือง เป็นมหากษัตริย์ครองกรุงกบิลพัส ก็สละออกมา ตำแหน่งก็ไม่สน สละบริวาร บริวารเนี่ย เป็นสาวๆงามๆเยอะแยะ มากมายเลย ทั้งประเทศเลยคนทั้งประเทศนะ สละตัดใจออกมาได้ สละครอบครัว เสด็จพ่อพระเจ้าสุโธนะก็เป็นคนดี มเหสี ก็ดี เพิ่งมีลูกใหม่ๆเลยราหุลพระราหุลเพิ่งเกิดเนี่ย ยอมตัดใจออกจากพระราชวังได้เนี่ย เพราะรู้ว่าที่ผ่านพ้นมาตลอดชีวิต มันถูกขังอยู่ เป็นคุก แต่เป็นคุกชั้นดีที่คนอื่นมองไม่ออก แต่ท่านบารมีสูง บารมีมากแล้ว มองออก ยอมออกจากคุกออกมาเลย มาสู่ป่า สละทุกอย่างมาสู่ป่า มาทำความเพียร จนทั้งวันเพ็ญเดือนหกตรัสรู้ธรรม เข้าถึงพระธรรมกายภายใน เห็นองค์พระใส แจ่ม สว่าง ตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้รู้แจ้งโลกเลย เพราะเห็นแจ้ง เห็นองค์พระที่ใส สว่าง ไม่น่าเชื่อว่าหลับตาแล้วจะเห็นองค์พระได้ จากที่มืดมืด ไม่เห็นอะไร มาเป็นสว่างได้ จากไม่มีอะไร กลายเป็นมีองค์พระได้ นะฝึกไปเรื่อยๆเลย เราจะเห็น จากชัดน้อยๆ เห็นองค์พระนะรูๆลางๆ จะได้เห็นชัดขึ้น ชัดขึ้น ชัดจนยอมเรายอมรับว่าเราเห็น ตอนแรกที่เห็นโลโลลางลาง อาจจะยังไม่ยอมรับว่าเราเห็น ทั้งทั้งที่เห็นแล้ว เห็นเบื้องต้น แต่พอทำใจนิ่งๆเรื่อยไป ทำใจสบาย เรื่อยไป องค์พระ จะค่อยๆเห็น ค่อยๆชัดขึ้นมาเลย ต่อไปมันชัดยิ่งกว่าตาเห็น ตรงนี้ต้องค่อยๆฝึกไป แล้วจะค่อยๆเข้าใจ เราจะทราบว่าธรรมะมีจริง ธรรมะพระเจ้าดีจริงๆ ธรรมะพระเจ้าเนี่ยทนทานต่อการเวลา ทนทานต่อการพิสูจน์ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง พอเราตั้งใจฝึก ทำความเพียรไป เกิดขึ้นแก่ตัวเราเองจริงๆท่านจึงยืนยันให้เรามาพิสูจน์ ปัจจัตตัง มาพิสูจน์ด้วยตัวของเราเอง โดยการทำใจ หยุด ทำใจนิ่ง สบาย ให้ใจ หยุด ใจ นิ่ง เบาเบา ใจ หยุด ใจ นิ่ง เบาเบา สบาย ให้ใจ หยุด ใจ นิ่ง เบาเบา จะภาวนา สัมมาอรหัง เพื่อประคับประคองใจด้วยก็ได้ คือทำใจนิ่งๆที่กลางตัวเราไป กลางท้องที่เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ภาวนาสัมมาอรหัง ดังจากกลางท้อง หรือกลางดวงแก้ว หรือกลางองค์พระ อย่างสบายสบาย สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง